เรา มา
Mum, what time is it?
เรามาช้อปปิ้งกันนะคะ ที่อังกฤษ คนเยอะ คนเยอะเราจะถ่ายถูกหน้าคนไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่า เราต้องเคารพสิทธิ สิทธิส่วนตัวของแต่ละคน เราจะถ่ายหน้าคนไม่ได้
No. Can can
No, we need to go to them. มากับลูกสาวนะคะวันนี้ We go to the hall ก็จะได้ No, we go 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 to the hall to look for the phone. ก็จะมากันแบบเร่งรีบนะคะ ชีวิตวันนี้ เพราะว่าเรามีนัดเราก็เดินไปถ่ายไป ก็จะไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ชมว่า นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ มาช้อปปิ้งกับสาวน้อย พานางมาซื้อชุดนักเรียนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนจะเปิดแล้วเราผ่านเสื้อผ้ารองเท้า เห็นป้ายเซลล์ไม่ได้นะคะ ป้ายเซลล์เป็นป้ายที่ดึงดูดมาก เป็นป้ายที่ดึงดูดใจเรามาก ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ เอาโทรศัพท์มาซ่อม
Um,
เขาบอกว่าเขาจะใช้เวลาซ่อม ยี่สิบ นาที เราก็มีเวลาไปเลือก ไปเดินดูเสื้อผ้าของลดราคา ลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายเซลล์ ดึงดูดใจเรามาก ไปค่ะไป
Mum, I really
Summer Sale สาวน้อย พาสาวน้อยมาช็อป ไปเลย เดินไปคนสวย
I already picked this one.
เป็นการช้อปปิ้งที่แบบว่าทรหดอดทนมาก ไปกัน จะให้ดูเพื่อนๆดูธงชาติอังกฤษนะคะ แหล่งช้อปปิ้ง
In Tesco.
อันนี้สวยมากสำหรับเด็ก ที่มัดผมสำหรับเด็กนะคะ นี่สวยมาก เราเอาโทรศัพท์มาซ่อมแต่ว่ายังไม่ได้นะคะ ร้านซ่อมโทรศัพท์
You have to get my, what was it? Kind of see-through I want.
มีขนมขายด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขนมปังแต่ทำไมไหม้จังเลย ไม่ไหม้
Are we gonna get one?
มัน
Tonight will be the night.
บ่ได้มานี่โดนแล้ว Can't go in there.
Will be the night.
Oh, I'm going there to check my money.
Tonight.
You ถือนี่ไป